ข่าวเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ไทยครับที่ กำลังเรียกว่า มีข่าวขึ้นมาเนื่องจากว่ามีการ ขายกิจการแบรนด์ของคนไทยหวังดันเข้าไปสู่ตลาดโลกนะคือต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ Pañpuri นั่นเองครับแบรนด์ Pañpuri ก็ขายพวกเครื่องหอม ครีมน้ำหอมเขาเรียกว่าตัว diffuser ตัวที่ทำให้กลิ่นหอมในบ้านรวมไปถึงครีมบำรุงต่างๆนะกลิ่นที่มันเป็นอโรมาแบบไทยๆเลยนะ Pañpuri เองเนี่ยก็ เป็นบริษัทของคนไทยนะครับล่าสุดทางบริษัท ความสวยความงามยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง Kosé นะก็ประกาศเข้าซื้อกิจการ Pañpuri แบรนด์ความงามระดับพรีเมียมของคนไทยนะครับโดยไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของจำนวนเงินนะว่า เป็นเท่าไหร่แต่ว่ามีรายงานครับว่า Pañpuri มีรายได้ในปี 2024 สูงถึง32ล้านดอลลาร์หรือราวๆประมาณ 1,000 ล้านบาทนะครับ Kosé เนี่ยระบุว่าการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะผลักดันให้ Pañpuri เนี่ยเติบโตในตลาดโลกในฐานะแบรนด์หรูด้านสุขภาพและความงามจากเอเชียโดย Pricewaterhouse PwC Thailand เนี่ยทำหน้าที่ให้คำปรึกษาในการสร้างดีลนี้นะในการทำให้ดีลนี้จบนะครับก็ต้องบอกเลยว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2003 นะครับใครที่ ไปตามห้างศูนย์การค้าเนี่ยก็จะเห็นแบรนด์นี้นะครับโดยเริ่มต้นโดยคุณวรวิทย์ศิริภาคนะแล้วก็สร้างแบรนด์ไทยแบรนด์นี้ขึ้นมาโดยมีจุดเด่นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนความหรูหราใช้แรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาของคนไทยในการดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำผิวนะดูแลผิวดูแลเส้นผมสกินแคร์แล้วก็น้ำหอมอย่างที่ผมเล่าไปนั่นแหละครับโดยในประเทศไทยนะ Pañpuri มีร้านค้าอยู่26สาขาส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้างหรูสปาชั้นนำนะครับได้แก่เซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียร์ เอ็มบาสซี่อะไรเงี้ยก็จะเจอ Pañpuri อยู่แล้วนะครับ ใครเป็นลูกค้า Pañpuri บ้างครับแล้วก็ Pañpuri เองจริงๆก็เป็นที่รู้จักอยู่ในตลาดโลกนะครับปัจจุบันมีวางขายอยู่ใน15ประเทศทั่วโลกนะทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปรวมถึงห้างดังในญี่ปุ่นด้วยนะอย่างเช่นอิเซตันนะครับหรือว่า ทางด้าน ฮันกุ อุเมดะนะแล้วก็ ห้าง K11 ในฮ่องกงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้างต่างๆที่ไปลงอยู่แล้วนะครับสำหรับ Kosé เองก็เป็นแบรนด์ ชั้นนำของญี่ปุ่นแล้วก็ ดูแลหลายๆแบรนด์นะอย่างเช่นแบรนด์เซกิเซหรือว่าทานะก็อันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ของ Kosé นะหลายๆคนก็คงทราบดีครับ Kosé เองก็ขายพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์ดูแลเครื่องสำอางพวกนี้ในราคาที่แพงๆทั้งนั้นเลยนะก็ น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีครับที่ทำให้แบรนด์ของไทยเนี่ยไปสู่เวทีโลกนะครับ